ที่นี่สถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทย ผู้พูดนี้ ชื่อพระมหาไพบูลย์ อภิปุณโญ นั่งพูดอยู่ที่วัดป่าดอนหายโศก อำเภอหนองหาน จังหวัดอุดรธานี ส่งสัญญาณมาตามเครือข่าย ของกรมประชาสัมพันธ์ ให้ท่านผู้ฟังได้ฟังอยู่ที่บ้าน อยู่ในรถ เดินทางอยู่ หรือทำอะไรอะไรอยู่ ก็สามารถที่จะได้ฟังธรรมะกันได้ นี่เป็นความมหัศจรรย์ท่านผู้ฟัง เป็นความมหัศจรรย์ ในขณะที่โลกนั้นกำลังถูกกระแสของตัณหาพัดพาไปอยู่เนี่ย พอมีคนพูดเรื่องทวนกระแสของตัณหา ก็ยังมีคนฟัง ความน่าอัศจรรย์นี้ จะไม่เกิดขึ้นได้เลยท่านผู้ฟัง ถ้าไม่มีพระพุทธเจ้า ถ้าไม่มีพระพุทธเจ้าเนี่ย เกิดมี คทาชายนายไหนสักนายหนึ่ง อยากจะพูดเรื่อง ที่มันทวนกระแส พูดเรื่องดีๆ ก็จะมีแต่คนรุมประณามกันละ อย่างถ้าเราอยู่ใน หมู่คนที่เขาโกงกันหมดเนี่ยนะ ถ้าเราจะไม่โกงเนี่ย ก็จะถูกพวกคนโกงเนี่ย เขารุมประณาม รุมด่ารุมว่า ไม่เข้าพวกกับเขาได้ ด้วยความดีที่เรามี มันก็จะเข้ากับคนไม่ดียากแล้วทีนี้ แต่ในขณะที่มีคำสอนของพระพุทธเจ้าอยู่เนี่ย คือมีพุทโธเนี่ย แล้วท่านแสดงธรรมะไว้ อย่างละเอียดละออ ครบถ้วนกระบวนความเป็นธรรมโมเนี่ย คุณมั่นใจได้เลยว่าคุณสามารถ หาหมู่แห่งผู้ฟังคำสอน ที่ปฏิบัติดี ปฏิบัติชอบ คือสังโฆเนี่ย ได้แน่นอน กลุ่มคนนี้เขาอาจจะโกงกันหมด แต่ในโลกนี้ มีคนที่เขาไม่โกง เขายังฟังคำพูดของเรา ก็ยังมีแน่นอนแน่นอน เพราะว่ามีพุทโธธัมโมสังโฆอยู่ เป็นความน่าอัศจรรย์ท่านผู้ฟัง ที่เกิดขึ้นอุบัติขึ้น เฉพาะในสมัย ที่ยังมีคำสอนของพระพุทธเจ้าอยู่เท่านั้น ที่เขายังมีเวลาให้ รายการธรรมะ มาบอก มาพูด คือไม่ใช่เป็นเพลงทั้งหมด ถ้าสัดส่วนในการฟังเนี่ยท่านผู้ฟัง คือบางคนเนี่ย ฟังเพลง ครั้งล่าสุดนี่เพิ่งฟังเมื่อเช้านี้เมื่อกี้นี้เพิ่งฟังเพลงมา แล้วถามว่าฟังเทศครั้งล่าสุดในเมื่อไหร่ โอ้นานมากแล้ว จนนึกไม่ได้เลย โอ้อันนี้มันก็เกินไปนะ อย่างน้อยสัดส่วนการฟังเทศ กับการฟังเพลงเนี่ยมันน่าจะ เท่าๆกันบ้างนะ แล้วถ้าเผื่อว่า ฟังอะไรที่มันจะให้เกิดความเคลิบเคลิ้มความกำหนัดเนี่ย ก็งดงดมันบ้างเถอะ ฟังอะไรที่จะให้เกิดความร่าเริงในธรรมเกิดความคลายกำหนัด เกิดการปล่อยวาง ฟังมันมากๆสักหน่อยก็ดี ฟังแล้วมันจะเป็นมงคลท่านผู้ฟัง มงคลนี้อยู่ที่เราทำ เราเลือกฟัง สิ่งที่ดี การเลือกฟังสิ่งที่ดีนั้นเป็นการกระทำท่านผู้ฟัง เป็นการกระทำที่ไม่ใช่ เกิดขึ้นเฉพาะอยู่ที่วัด หรือว่า อยู่ที่ในห้องพระ อันนั้นก็เป็นรูปแบบของการปฏิบัติการกระทำแบบหนึ่ง แต่รูปแบบการกระทำการปฏิบัติที่เราเอามาทำในชีวิตประจำวันของเราเนี่ยมันสำคัญ มันสำคัญ เราเลือกฟังสิ่งที่เป็นธรรมะ เลือกฟังสิ่งที่เป็นมงคล ฟังแล้วจะให้เกิดความคลายกำหนัด ความร่าเริงในธรรมความรู้ยิ่งความรู้พร้อมนิพพาน การกระทำมาในทางกายเพื่อให้หูเปิดรับสิ่งที่ดีๆเนี่ยมันดี กระทำทางกายในลักษณะแบบนี้ กระทำทางวาจาด้วยท่านผู้ฟัง การปฏิบัติการกระทำเนี่ยนะ มันมีอยู่สามระดับ ทางกาย ทางวาจา แล้วก็ทางใจ ในทางวาจา เราก็พยายามฝึก พูดวาจาที่ มันเป็นวาจาไพเราะ วาจาที่ฟังแล้วมันรื่นหู เป็นคำพูดที่ทำให้เกิดความฟูใจ เป็นคำพูดที่คนฟังแล้วเขาจะ ยินดีพอใจ แค่เราฝึกพูดฝึกกระทำในทางวาจาแบบนี้ ก็ถือว่าเป็นการปฏิบัติธรรมแล้ว การปฏิบัติธรรมนั้น อย่างที่ว่าไปว่ารูปแบบที่คุณไปนั่งสมาธิที่วัด รอดูซะว่าปีนี้ฉันจะไป เข้าคอร์สปฏิบัติธรรมตอนไหนดี สักเจ็ดวันสิบวัน แต่ว่าช่วงเวลา สามร้อยห้าสิบแปดวันที่เหลือเนี่ย แหม ฟาดมันเต็มที่เลย มันก็จะไม่ได้เรื่องนะท่านผู้ฟัง สู้กลับกันดีกว่า เอาสามร้อยห้าสิบแปดวันทำให้มันดี เจ็ดวันคุณอาจจะปล่อยผีบ้าง แม้แต่นี่ปล่อยผีซะสามร้อยห้าสิบแปดวัน อีกเจ็ดวันนี้ค่อยไป นั่งสมาธิปฏิบัติธรรม อย่างนี้มันก็เกินไป ใช้หลักการไปปฏิบัติธรรมที่วัด นั่งสมาธิอันนี้มันดี แต่อย่างน้อยสามร้อยห้าสิบแปดวันที่เหลือเนี่ย ให้เรารู้จักที่จะ รักษากระทำให้มันดีด้วย สิ่งหนึ่งที่เราจะกระทำให้มันดีได้เลยเนี่ย เรื่องการกระทำทางกายรักษาศีลใช่ไหมเอาบางคนรักษาศีลได้ดีอยู่แล้ว คุณก็กระทำให้มันดียิ่งขึ้น คือแทนที่จะเลือกที่จะฟังเพลง ก็เลือกที่จะฟังเทศน์ ให้มันได้สัดส่วนกันบ้าง ฟังเพลงลดลง ฟังเทศฟังธรรมมากขึ้นซะหน่อย ฟังอะไรที่มันจะให้เกิดความกำหนัดความยินดีความพอใจเนี่ยลดลง ฟังสิ่งที่จะทำให้เกิดความหน่ายความคลายกำหนัดความรู้ยิ่งรู้พร้อมนิพพานมากขึ้น กระทำทางกายเนี่ยทำได้ทุกวันเลย สามร้อยห้าสิบแปดวัน ทางวาจาด้วย โดยฝึกการที่จะไม่โกหก ไม่พูดยุยงให้แตกกัน ไม่พูดคำที่จะให้มันกระเทือนใจกัน พูดคำที่จะให้เกิดความสมัครสมานสามัคคี ความกลมเกลียวความรักใคร่ยินดีกัน ไม่พูดจาเพ้อเจ้อ พูดมุกตลกโปกฮาอะไรที่มันจะแบบไม่มีหลักฐานที่อ้างอิง เป็นการใส่ความเป็นการยกกุเรื่องขึ้นมาเราก็เว้นสิ่งเหล่านี้ เราก็จะเป็นการปฏิบัติทางวาจาได้ ในชีวิตประจำวันของเรา และในทางใจ ก็เป็นเรื่องของการคิดที่ดีอย่าไปคิดนึก น้อมไปในทางกามมาก อันนี้มันเกี่ยวข้องกัน ถ้าเราคิดนึกน้อมไปในทางกามอยู่มากแล้วเนี่ย เดี๋ยวมันก็ไปเปิดเพลง เปิดเพลงอกหักรักคุดบ้าง เปิดเพลงรักหยาดเยิ้มหวานจ่อยบ้าง แต่ถ้าเรามีการคิดนึกตริตรึกมาในทางหลีกออกจากกามเนี่ย มันก็จะเปิดฟังเทศแทน มันก็จะเปิดฟังเรื่องที่จะให้เกิดความนาย คลายกำหนัดให้เกิดความรู้ยิ่งรู้พร้อมร่าเริงในธรรม ฟังมาในทางนั้นแทน ละความคิดในทางพยาบาท ละความคิดในทางเบียดเบียน สามอย่างนี้เราสามารถที่จะ ทำในชีวิตประจำวันได้เลยท่านผู้ฟัง สิ่งหนึ่งที่เราสามารถฝึกทำได้ตอนนี้ โดยการตั้งสติให้มากขึ้น สิ่งหนึ่งนั้นคือเรื่องของทางวาจา แน่นอนว่าเราต้องปฏิสันถานกับผู้คน ปฏิสันถานกับผู้คน ไปซื้อของที่ตลาด ซื้อบัตรโดยสารรถไฟใต้ดินลอยฟ้าหรือรถไฟต่างจังหวัดก็ตาม เข้าปั๊มเติมน้ำมันก็ต้องพูดกับเขาว่าคุณจะเติมเท่าไหร่ คุณจะเช็คอินขึ้นเครื่องบิน คุณก็จะต้องพูดกับเจ้าหน้าที่ การพูด การสื่อสารปฏิสันถารด้วยวาจาเนี่ยท่านผู้ฟัง ให้เราพยายามรักษาตรงนี้ไว้ดี ให้เราพยายามที่จะพูดดีๆ พูดจาเนี่ย ให้มันมีความนุ่มนวล ให้วาจาที่กล่าวออกมานั้นเนี่ยเป็นวาจาที่ทำให้เกิดความรักความฟูใจ คำว่าความรักความฟูใจนั้นก็คือ พูดแล้วให้คนฟังเนี่ยก็เกิดความยินดีพอใจ เป็นวาจาที่ชาวเมืองเขาพูดกัน วาจาที่เป็นลักษณะนี้เนี่ยก็เรียกว่าไม่หยาบคาย วาจาไม่หยาบคาย ทีนี้วาจาหยาบคาย ข้าพเจ้าต้องการเจาะจงมาเฉพาะในประเด็นตรงนี้เนี่ยนะว่า วาจาหยาบคายก็คือวาจาที่พูดไปแล้วเขาจะสะเทือนใจ พูดไปแล้วเขาจะแบบ เกิดความไม่พอใจ ถ้าเรารู้ว่าเราพูดอันนี้ออกไปเนี่ย เขาจะ จี๊ดขึ้นเลยจะกระเทือนใจแน่นอน แล้วคุณพูดออกไปเนี่ยนะ ต่อให้การใช้ภาษานี่แหมสละสลวย ผูกเป็นบทกลอนบทโคลงอย่างดี มีการใช้ศัพท์แสงอะไรต่างๆ ผูกเงื่อนมาดีแล้ว แต่ถ้าเป็นวาจาที่มันบาดลึก แบบทิ่มแทงเขา อันนี้เป็นวาจาหยาบนะเป็นวาจาหยาบจะเป็นคนแต่งกลอนด่ากันอย่างเงี้ย คำด่านี่ สละสลวยมากเลย แต่คนฟังนี่อึกขึ้นมาเนี่ย อันนี้เป็นวาจาหยาบ ทีนี้พอบอกว่าไอ้นี่มันหยาบคายนะมันไม่ดีนะ มันจะเตือนใจเขานะ มันจะทำให้เขาเจ็บๆคันๆใช่ไหม ทีนี้กิเลสในใจของเราเนี่ย บางทีมันก็จะอ้างตรงนี้บอกว่าเอาก็ผมคิดไปยังไงผมก็พูดไปอย่างนั้น ผมพูดความจริง คิดยังไงพูดไปอย่างนั้นตรงกับที่คิด ผมพูดความจริง ลักษณะเอาความจริงที่ว่าเฮ้ยฉันไม่โกหกนะ ก็ฉัน ไม่ชอบเธอใช่ไหม ฉันก็เลยด่าเธอ ฉันเกลียดแกพูดไปเลย โดยที่ไม่ได้แคร์ว่า เขาจะรู้สึกยังไง โดยเข้าใจว่านี้เป็นคำจริง ไม่ได้เป็นการพูดโกหกซึ่งกิเลสเอามาอ้าง ในการที่จะพูดคำหยาบ เอาแล้วถ้าสมมุติว่าเราต้องการรักษาให้ดีล่ะ รักษาให้ดีโดยการที่ ไม่พูดวาจาที่จะให้เขาสะเทือนใจละ แต่จะพูดวาจากันดีๆ เอาฉัน เกลียดเธอฉันไม่พอใจเธอก็จริง ฉันอาจจะยังมีมิจฉาสังกัปปะอยู่ในใจอะ แต่ว่าฉันก็พูดดีๆกับเธอ อย่างนี้มันจะเป็นลักษณะของการเสแสร้งหรือเปล่า เป็นลักษณะของการที่แบบ ภาษาอังกฤษเขาจะมีคำเรียกว่า fake คือแบบเสแสร้ง คนนี้ใส่หน้ากากเข้าหากัน ดูสิจิตใจคิดร้ายแต่จริงๆแหมมาทำเป็นแกล้งพูดดีๆ นี่ เราจึงต้องแบ่งกันทำความเข้าใจในประเด็นนี้ท่านผู้ฟัง วันนี้ข้าพเจ้าต้องการทำความเข้าใจในเรื่องนี้แหละว่าเอวาจาที่ออกมาดูดีๆเหมือนกันหมดเลยเนี่ยนะ เป็นคำหวานเป็นคำพูดที่เขาจะฟังแล้วดี ข้างในเนี่ยมันดีไหม เหมือนอย่างขนมเค้กเนี่ยเขาเอาน้ำตาลโรยไว้ แหมมันดูสวยงามแต่งหน้าไว้อย่างดีเนี่ย ข้างในมันเป็นยังไงเน่าหรือเปล่า หรือว่าดีจริงๆอะไรจริงๆเราจะมาทำความเข้าใจตรงนี้กัน สิ่งที่เราเห็นวาจาว่าดีๆเนี่ย อาจจะไม่ใช่สัมมาวาจาก็ได้ฟังให้ดีนะ คำหวานๆที่เราได้ยินเนี่ย อาจเป็นมิจฉาวาจาก็ได้ ในข้อที่หนึ่งนี้ ยังไง เช่นการใช้ภาษาสุภาพสุภาพที่เราเห็นเห็นกันเนี่ย แล้วก็ไม่ได้มีภาษาสมัยพ่อขุนรามคำแหงแต่ว่าบาดลึกเนี่ยนะ มันสะเทือนใจเนี่ย อันนี้คือมิจฉาวาจาแน่นอน มิจฉาวาจา ทีนี้ก่อนที่เราจะทำความเข้าใจในประเด็นต่างๆต่อไปเนี่ย ข้าพเจ้าต้องการจะเก็บประเด็นเล็กประเด็นน้อยตรงนี้ให้หมดเลย เพื่อให้ผู้ฟังเนี่ยได้มีความเข้าใจว่า ก่อนที่เราจะไปเห็นวาจาที่มันดีๆ แบบพูดจาสวยหรูเป็นคำฟังแล้วรื่นหูเนี่ยทั้งหมดเนี่ยเรามาเริ่มจากวาจาที่ฟังแล้วไม่รื่นหูก่อน เป็นคำหยาบเลยนะ เป็นคำที่แบบเอาสัตว์เดรัจฉานประเภทสี่เท้ามาพูดเป็นอุปมาอุปไมยให้คนฟังเนี่ยกระเทือนใจล่ะ ทีนี้ถ้าคนฟังเขาไม่ดีจริงๆอ่ะ เป็นคนชั่วจริงๆเราต้องการพูดที่จะเตือนสติเขา โดยการใช้ภาษาหยาบคายเปรียบเทียบกับไอ้หมูไอ้หมาอย่างนี้เลยล่ะ ถ้าพูดไปอย่างนี้เนี่ย ถามว่าเป็นสัมมาวาจาได้ไหม ฉันจะเตือนสติเขานะ อันนี้มันก็มีส่วนที่เป็นสัมมาวาจาอยู่ เพราะว่าเราต้องการเตือนสติกันใช่ไหม แต่ว่ามีส่วนที่เป็นมิจฉาวาจาอยู่ก็มี มันจึงไม่บริสุทธิ์บริบูรณ์โดยสิ้นเชิง แต่ว่าคำสอนของพระพุทธเจ้าท่านผู้ฟัง เราฝึกให้ดี ทำให้มัน บริสุทธิ์บริบูรณ์โดยสิ้นเชิง เราก็อย่าเอาภาษาที่ฟังแล้วมันเป็นการใช้ภาษาหยาบคาย อย่าเอาตรงนั้น เอาเฉพาะส่วนที่ฟังแล้วมันจะดีๆเอามาพูดเตือนกัน ทีนี้ไอ้ที่ดูดีๆในการใช้ภาษานะ ดูแล้วดีๆหมดเลยเนี่ย ถ้าเป็นวาจาที่ใช้ภาษาแล้วเกิดทิ่มแทงกัน ที่ข้าพเจ้าบอกว่าอันนี้เป็นมิจฉาวาจาเนี่ยจริงๆเราต้องแบ่งออกไปอีกเดี๋ยวจะมาเหมารวมหมดไม่ได้ ว่าไอ้ที่พูดไปเนี่ยคน นั้นเขาจริงๆหรือเปล่าเป็นอย่างนั้นจริงๆไหมเราต้องการพูดเตือนสติให้สติเขานะ ถ้าพูดเตือนสติให้สติกันเนี่ย โดยวาจาที่ บาดลึกแต่การใช้ภาษาสละสลวยเนี่ยนะ ก็ต้องรู้จักเวลาที่เหมาะสมนะ พระพุทธเจ้าบางทีเตือนภิกษุเนี่ยโอ้โหแบบฟังแล้วก็สะอึกเหมือนกัน ทีนี้ฟังแล้วสะอึกท่านก็รู้เวลาที่เหมาะสม เช่นกระบวนการการพิจารณามาเป็นยังไง สอบถามแล้วทำจริงหรือไม่ เอาทำจริงยอมรับเอาพูดตักเตือนกัน มันก็ต้องมีกระบวนการ มีเวลาที่เหมาะสมมีขั้นตอนก่อนที่จะพูดออกไปอย่างนั้น อันนี้เราต้องผ่านขั้นตอนนี้มาก่อน แต่ประเด็นที่จะพูดถึงในวันนี้ก็คือว่า เวลาที่เราได้ยินคำพูดที่มันเป็นการใช้ภาษาสละสลวย แต่ว่าถ้ามันบาดลึกทิ่มแทงคนฟัง โดยที่ไม่เหมาะการไม่เหมาะเวลา ก็อาจจะเป็นอย่างนั้นจริงๆก็ได้ แต่ว่าการพูดที่ไม่เหมาะสมไม่เหมาะการไม่เหมาะเวลาเนี่ย จะบอกว่าเป็นสัมมาวาจาโดยส่วนเดียวก็ไม่ได้ มันก็มีส่วนที่เป็นมิจฉาวาจาปนกันอยู่ อันนี้คืออาจจะด้วยเจตนาดี แต่ว่าเจตนาเนี่ยก็เป็นข้ออ้างของกิเลสได้เหมือนกัน กิเลสเนี่ยมันทำให้เกิดเจตนาที่ว่าดีๆนี่แหละ แต่เอามาเป็นข้ออ้างในการที่จะทำชั่ว ทำมิจฉาวาจา อย่างไรก็ตามนี้ก็เป็นจุดหนึ่ง ทีนี้เพื่อให้เกิดความเข้าใจในประเด็นคำพูดที่ฟังดูแล้วรื่นหู ฟังดูแล้วสบายใจ อันนี้อยากให้ท่านผู้ฟังนึกภาพตามไปด้วย แต่ในสองกรณีแรกที่พูดมาเมื่อสักครู่นี้ อันนี้คือคำพูดที่ ใช้ภาษาสละสลวย แต่คำพูดนี้มันบาดลึกใช่ไหม ถ้าบอกว่าพูดเหมาะสมกาลเวลา อันนี้ถือว่าเป็นสัมมาวาจา แต่ถ้าพูดไม่เหมาะสมไม่เหมาะกาลไม่เหมาะเวลา ก็มีส่วนที่เป็นมิจฉาวาจา มาปนกันอยู่ เจตนาก็สำคัญ อันนี้เราแยกไปละ อันนี้คือส่วนที่เป็นการใช้ภาษาดี แต่คำพูดบาดลึก ประเด็นที่จะมาวิเคราะห์ต่อไปที่ต้องการให้ท่านผู้ฟังนึกภาพไปตามนี่ก็คือ ภาษาก็สละสลวยด้วย คำพูดนี่ก็หวานหูด้วยแหมฟังแล้วมันซึ้งกินใจ พูดดีจริงๆเลย นี่เรามาพูดถึงประเด็นนี้กันนะ ที่ว่าเอ๊ะพูดออกไปแล้วเนี่ย มันเป็นการเสแสร้งหรือเปล่า คือบางคนพูดวาจาที่ถูกต้องตามกับที่สัมมาวาจาทุกอย่างเลย เป็นวาจาที่คนฟังก็สบายใจ เป็นสิ่งดีแล้ว เป็นคำพูดที่สละสลวย พูดออกไปอย่างเงี้ย แต่เป็นมิจฉาวาจาก็มีนะท่านผู้ฟัง เราจึงต้องดูแค่ดูผิวเผินจากวาจาที่เขาพูดอย่างเดียวเนี่ย มันไม่ได้ ต้องวิเคราะห์ลึกลงมาอีก ยังไงถึงจะมีมิจฉาวาจา ในลักษณะคำพูดที่ฟังดูแล้วรื่นหู ฟังดูแล้วเหมาะสมเวลาด้วย แหมพูดดีด้วย แล้วก็ทำให้ทุกคนฟูใจด้วย แต่ถ้าในใจของเขาเนี่ยนะ ในใจของเขาเนี่ย แบบเกลียดคนนี้ ไม่พอใจไม่ชอบใจแต่ก็แซงพูดดีๆว่าอย่างนี้นะ เรียกลักษณะของปากปราศัยน้ำใจเชือดคอเนี่ย แล้วเขาก็มีความเพ่งเล็งคิดว่าเออฉันต้องพูดดีๆกับมันซะก่อนละเพื่อว่าฉันจะต้องเอาประโยชน์จากเขาทีหลัง แต่ด้วยจิตที่ตั้งไว้แบบนี้นี่เป็นมิจฉาทิฏฐิละ มีความเพ่งเล็ง ไม่ได้ตั้งใจในการที่จะรักษาวาจาให้ดีหรอก แต่เสแสร้งพูดวาจาดีๆออกไปเพื่อที่จะเอาประโยชน์จากเขาภายหลัง เป็นมิจฉาสังกัปปะแน่นอนนะในใจนะ เป็นมิจฉาทิฏฐิด้วยนะในใจนะเพราะว่าต้องการจะฉวยเอาประโยชน์ไม่ได้คิดจะรักษาอะไรที่มันเป็นสัมมาวาจาหรอก คำพูดที่ออกไปดูดีๆนั้นเนี่ยอย่าหวังว่าเป็นสัมมาวาจาเพราะว่าเขาไม่ได้ตั้งใจที่ว่าจะรักษาสัมมาวาจาเพียงแต่พูดเสแสร้งเพื่อให้การกระทำนั้นออกมาดูดีเพื่อจะเอาประโยชน์คำพูดที่ออกไปดูดีนั้นเนี่ยก็เป็นมิจฉาวาจา นี่คือ ในกรณีของคำพูดหวานๆดีๆออกมานะ ด้านซ้ายสุดจะเป็นอย่างนี้ เป็นทั้งมิจฉาวาจาคำพูดนะ จากใจ ที่มีมิจฉาทิฏฐิ และใจที่มีมิจฉาสังกัปปะ นี่คือลักษณะของคนที่แบบเสแสร้ง คนที่เฟกคนที่แกล้งทำ คนที่ไม่จริงใจเป็นแบบนี้ ทีนี้ถัดมาอีกท่านผู้ฟัง บางทีบางครั้ง เราก็แบบไม่ชอบไอ้หมอนี่เนี่ย ถ้าไม่ชอบเขาเกลียดมัน มันทำสิ่งที่มันเป็นคนไม่ดีเอาว่างั้นนะหรือมันทำสิ่งที่ให้เราไม่พอใจอย่างเงี้ย แล้วถ้าจะพูดไม่ดีกับเขาใช่ปะ เฮ้ยมันก็ไม่ดีนะพระพุทธเจ้าสอนให้พูดสัมมาวาจา เอาเราก็แบบพูดดีๆเขาละกัน ฉันไม่อยากจะพูดไม่ดีฉันก็พูดดีๆอะพูดถนอมน้ำใจกัน แต่ข้างในเนี่ยมีมิจฉาสังกัปปะนะ แบบไม่ชอบมันอย่างเงี้ยนะเกลียดมันอย่างเงี้ย แต่ก็ไม่พูดว่าฉันเกลียดแก แต่พูดอะไรที่มันจะดีๆให้มีความสามัคคีกันเป็นคำที่ฟังแล้วมันพอชื่นใจบ้างอย่างนี้นะ พูดออกไปเนี่ย ถามว่าลักษณะอย่างนี้เนี่ย เป็นความเสแสร้งไหม เป็นแบบแรกที่พูดเมื่อสักครู่นี้ไหมว่าต้องการจะเอาประโยชน์ฉันก็เลยพูดดีๆกับเธอ ตรงนี้แหละที่มีความแตกต่างกันท่านผู้ฟัง ในกรณีที่สอง ถ้าบอกว่าเราไม่ชอบคนนี้ ฉันเกลียดมันเนี่ย อันนี้เป็นมิจฉาสังกัปปะแน่นอนล่ะ แต่ถ้าเรามีเจตนาในการตั้งใจว่าเอองั้นฉันก็จะพยายามจะพูดดีๆกับเขาแล้วกันนะ เพราะอะไรเพราะนี่เป็นสัมมาวาจา ถ้าคุณมีเจตนาในการที่จะรักษาสัมมาวาจาเนี่ยอันนี้เป็นสัมมาทิฏฐิอยู่แล้ว เป็นสัมมาทิฏฐิอยู่แล้วคุณรู้นี่ว่าอะไรเป็นมิจฉาวาจารู้นี่ว่าอะไรเป็นสัมมาวาจาแล้วตั้งสติขึ้น นั่นน่ะเป็นสัมมาสตินะ แล้วทำความเพียรขึ้นนั่นเป็นสัมมาวายามะนะ สิ่งที่ปรากฏออกมาจึงเป็นสัมมาวาจา สิ่งมันต่างกับกรณีแรกท่านผู้ฟัง กรณีแรกที่พูดถึงเมื่อสักครู่ว่าเออฉันต้องการประโยชน์จากเขาคนนี้ก่อน ฉันก็เลยพูดดีๆกับมัน อันนี้เป็นมิจฉาทิฏฐิใช่ไหม ทำให้ความพยายามของเขานั้นเน่ยเป็นมิจฉาวายามะ ทำให้การตั้งสติในการที่เขาจะพูดดีๆกับคนนั้นด้วยการเสแสร้งที่จะเอาประโยชน์ในภายหลังเนี่ย อันนั้นก็เป็นมิจฉาสติ มีมิจฉาทิฏฐิในกรณีแรกนะสายสุดนะ มีมิจฉาทิฏฐิ ก็เลยทำให้ความเพียรออกไปนั้นเป็นมิจฉาวายามะ การตั้งสตินั้นเป็นมิจฉาสติ สิ่งที่ออกไปเนี่ยหวานหยาดเยิ้มเป็นคำพูดที่สวยหรูดูดีแต่ก็เป็นมิจฉาวาจา นี่นะนี่กรณีแรกนะด้านซ้ายสุด ตรงกลางตรงกลาง กรณีที่สองตรงนี้ อย่างน้อยตั้งจิตไว้ในการที่เออฉันจะรักษาสัมมาวาจาน่ะแต่เกลียดมันไม่ชอบมัน ด้วยเหตุผลต่างๆไม่รู้อะไร นั่นเป็นมิจฉาสังกัปปะแน่นอนเป็นความดำริไม่ชอบแน่นอนเบียดเบียนตนเองด้วยเบียดเบียนเขาด้วยเป็นความพยาบาทแน่นอน แต่ว่ามีมิจฉาสังกัปปะอยู่เนี่ยยังควบคุมจิตใจตัวเองไม่ได้ว่างั้นเถอะความคิดยังควบคุมไม่ได้ แต่อย่างน้อยพยายามที่จะควบคุมวาจาให้มันดีออกมานะ ฉันก็ยังจะพูดดีๆกับเขานะ ไม่ระเบิดตุ้มโผล่ออกไปอย่างเงี้ย ด้วยเจตนาตั้งใจในการที่จะรักษาสัมมาวาจาเพราะมันเป็นสิ่งที่ดีรู้อยู่นี้ อันนี้เป็นสัมมาทิฏฐิเขาก็ตั้งใจทำอ่ะ ตั้งใจทำนั้นเป็นสัมมาสติแล้วเป็นการตั้งใจเป็นการระลึกชอบได้ แล้วทำไปจริงๆทำความเพียรนี้จริงๆนั่นก็เป็นสัมมาวายามาละ คำพูดที่ออกมาก็เป็นสัมมาวาจา นี่ความแตกต่างกันมาตรงนี้ คำพูดที่สวยหรูดูดี เหมือนกัน เป็นมิจฉาวาจา เพราะว่ามีมิจฉาทิฏฐิอยู่ด้านหลัง คำพูดที่สวยหรูดูดี ข้างในอาจจะคิดไม่ดีเป็นมิจฉาสังกัปปะอยู่ก็จริง แต่ก็มีสัมมาทิฏฐิในการที่พยายามจะรักษาสัมมาวาจา คำพูดที่ออกมาสวยหรูดูดีนั้น ต่อให้ข้างในเราจะไม่ได้คิดดีกับเขาก็จริงเพราะเรายังทำสัมมาสังกัปปะคือความคิดชอบให้ถูกขึ้นไม่ได้เนี่ย คำพูดที่ออกไปนั้นก็ยังเป็นสัมมาวาจา ฟังให้ดีนะท่านฟังนะ อันนี้มันเป็นแบบเส้นบางๆที่แบ่งเอาไว้เท่านั้นเองนะ ข้าพเจ้าจึงต้องการให้ท่านผู้ฟังนึกภาพตามไปด้วย ทั้งสองกรณี พูดจาดูดีออกมาเหมือนกันคำพูดหวานหูเหมือนกันทั้งสองกรณีไม่พอใจคนฟังเหมือนกัน แต่พูดออกไปดูดีเหมือนเหมือนกันเนี่ย มีความคิดจากผู้พูดต่อผู้ฟังนั้นเหมือนเหมือนกันเนี่ยคือคิดไม่ดีกับเขาเหมือนเหมือนกันเนี่ย แต่กรณีแรกด้านซ้ายสุดนั้นมีมิจฉาทิฏฐิ ทำให้วาจาที่ออกไปนั้นถึงแม้จะดูดีก็ยังเป็นมิจฉาวาจา แต่กรณีที่สองตรงกลางนี้ ถัดมาจากด้านซ้าย มีสัมมาทิฏฐิ มีสัมมาทิฏฐิ คำพูดที่ออกไปนั้นก็จึงเป็นสัมมาวาจา ถึงแม้ว่าทั้งสองกรณีจะมีมิจฉาสังกัปปะคือความคิดความดำริที่มันยังไม่ดีเหมือนกันก็ตามเถอะ กรณีแรกจะเป็นลักษณะของคนเสแสร้ง เสแสร้ง แต่กรณีที่สองจะเป็นลักษณะของคนที่พยายามอดทน ฉันมีใจไม่ปกติเป็นมิจฉาสังกัปปะก็จริง แต่ฉันก็พยายามจะอดทนทางวาจา พูดวาจาที่มีเมตตาทางวาจา แต่เมตตาทางใจไม่มีนะ มันบึ้มบึ้มอยู่ข้างในเนี่ยเป็นมิจฉาสังกัปปะอยู่เนี่ยแต่ว่าอย่างน้อยยังพูดดีๆออกไปนะ ยังมีการพูดถนอมน้ำใจ ยังเป็นคนที่มีความอดทนมีความอดกลั้น นี่เป็นกรณีที่สอง ทีนี้ คนที่พยายามฝึกตรงนี้ ด้วยสัมมาทิฏฐิที่ตัวเองมี พยายามที่จะรักษาวาจาให้ได้ แต่ความคิดนึกบางทีมันด้วยความพยศล่ะ ถ้าไม่มีมิจฉาสังกัปปะคือความคิดความดำริที่ไม่ดีบ้าง พยายามฝึกตัวเองขึ้นไปท่านผู้ฟังพยายามฝึกตัวเองขึ้นไป ก็จะทำให้เกิดสัมมาสังกัปปะขึ้นได้ มันก็จะตรงกันหมดเลยเป็นคนตรงเลย เป็นผู้ที่ปฏิบัติตรงเลย มีทั้งสัมมาวาจาด้วยขวาสุดเลยนะ ขวาสุดเนี่ย คำพูดหวานหูฟังแล้วรื่นหูเหมือนทั้งด้านซ้ายสุดทั้งตรงกลางและด้านขวาสุดด้วยสามอย่างเหมือนกันเลย แต่ในกรณีที่สามนี้มีสัมมาสังกัปปะด้วย ความคิดนั้นเป็นไปตรงแล้ว ตรงกันกับทั้งวาจาตรงกันกับทั้งทิฏฐิด้วย มีทั้งสัมมาวาจามีทั้งสัมมาสังกัปปะมีทั้งสัมมาทิฏฐิ ฝึกให้มันเป็นไปในลักษณะนี้ท่านฟัง จิตเราก็จะสูงขึ้น ดีขึ้น เพราะฉะนั้นเราให้มาตามลำดับอย่างนี้ท่านฟัง ดูวาจาดีๆเหมือนกัน แต่จากซ้ายสุดเป็นคนเสแสร้ง เพราะว่าด้วยมิจฉาทิฏฐิ การตั้งจิตไว้ไม่ชอบ ไม่ได้ตั้งจิตไว้ในการที่จะรักษาสัมมาวาจาแต่ว่าแกล้งพูดเฉยๆ อันนี้ก็เรียกว่าเสแสร้งแกล้งพูด เป็นคนเฟกเป็นคนลวงโลกคิดไม่ดีด้วยเป็นทั้งมิจฉาสังกัปปะด้วย คิดไม่ดีด้วยด้วยทิฏฐิที่ตั้งไว้ไม่ถูกต้องด้วย ต่อให้วาจามารื่นหูฟังแล้วดูดีแต่ก็เป็นมิจฉาวาจา แต่เราปรับใหม่ แต่ที่เราจะคิดในการที่จะเอาประโยชน์คิดในการที่จะตักตวงฉกฉวยโอกาส ก็ปรับทิฏฐิของเราใหม่ ในการที่จะให้มารักษาสัมมาวาจานะ แค่ตั้ง จิตไว้ แค่ตั้งเจตนาไว้ ในการที่จะรักษาสัมมาวาจา ทั้งที่อาจจะไม่พอใจคนนี้คิดไม่ดีคนนี้อยู่ แต่ด้วยความที่เราตั้งจิตตั้งใจตั้งเจตนาในการที่จะรักษาสัมมาวาจาเนี่ยอันนั้นก็เป็นสัมมาทิฏฐิละ ขยับขึ้นมาตรงกลางละจากซ้ายสุดแล้วนะ มีสัมมาทิฏฐิอยู่แต่อาจจะคิดไม่ดีกับเขาบ้างแบบทางใจมันหลุดหลุดไปเป็นมิจฉาสังกัปปะ แต่พยายามที่จะรักษาวาจาออกมาให้มันดี วาจาที่ออกมานั้นก็เป็นสัมมาวาจา เริ่มอยู่ตรงกลางละอันนี้เป็นลักษณะของคนที่มีความอดทนอดกลั้น ไม่เสแสร้งละ ถึงแม้คำพูดที่ออกไป จะไม่ตรงกับความคิดก็ตาม แต่ไม่เสแสร้งนะไม่เหมือนกันกับด้านซ้ายสุดกรณีแรก ที่พูดถึงอยู่นี้คือกรณีที่สองตรงกลาง และขวาสุดเลยท่านผู้ฟังดีมากเลย พอเราฝึกที่จะอดทนอดกลั้นตั้งสติไว้ได้เป็นสัมมาสติพยายามที่จะทำจริงแน่วแน่จริงเป็นสัมมาวายามะ ด้วยสัมมาสติสัมมาวายามะและสัมมาทิฏฐิในท่านผู้ฟัง ไอ้คำพูดมันก็ขยายผล คำพูดจากสัมมาวาจาก็ขยายผลไปเป็นสัมมาสังกัปปะเกิดขึ้นในใจของเราได้ ทำให้ความคิดการพูดและทิฏฐินั้นตรงกันเป็นคนตรงท่านผู้ฟัง ฝึกในการที่จะให้เราเป็นคนตรง จากคนเบี้ยวเบี้ยวเสแสร้งแกล้งทำเอามาเริ่มตรงในทางวาจา เริ่มตรงในทางความคิดไล่ไปเป็นลำดับอย่างนี้ท่านผู้ฟัง จะทำความก้าวหน้า ในสามร้อยห้าสิบแปดวันที่เราอยู่บ้าน เราจะไม่ได้มานั่งสมาธิเข้าคอร์สที่วัดปฏิบัติธรรมอะไรล่ะ แต่อยู่บ้าน ก็ปฏิบัติธรรมมาได้ท่านผู้ฟัง หวังว่าท่านผู้ฟังคงจะได้รับประโยชน์จากการฟังธรรมะในวันนี้ ข้าพเจ้าพระมหาไพบูลย์อาภีปุณโญ จากวัดป่าดอนหายโศก พบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ เจริญพร